โปรโมท มีเกมมาโปรโมทอีกแล้วแต่กูไม่รู้ว่าอัดหน้าจอมันไม่ขึ้นไงกูเลยต้องมาอัดในโทรศัพท์ลำบากโทรศัพท์อีกแล้ว มันก็คือเกมนี้ไง มันคือเกม ที่ทุกคนรู้จักกันแน่นอน มาถ่ายเหี้ยตีสองก็เป็นลูกบาบอชิบหายนี่คือนะ นี่คืออะไรมึงดู นี่นะ นี่นะเดี๋ยวให้ดูเซิร์ฟ ว่าอยากเล่นกันไหมมันเป็นแนวแบบเหมือนเซิร์ฟเก่าที่เคยเล่นกันมาก่อน ก็มีเนี่ย เซิร์ฟฟงเซิร์ฟฟาร์มเนี่ยเยอะแยะเนี่ย พรีมงพรีเมียมเนี่ย เดี๋ยวได้ให้ดูเซิร์ฟไม่ได้โปรโมทเซิร์ฟนะเขาไม่ได้จ้างนะขายเล่นๆเนาะ นี่เนี่ยเซิร์ฟยิงคนเนี่ย วอลแคนเนี่ย มันก็ต้องมีมั่งเนี่ยเซิร์ฟฟาร์มอะไรเนี่ยมันก็มี100กว่าคน200หลักๆมันไม่ได้มี อะไรมากไปนี่ดูของไง เนี่ยของ GC ก็ไม่มีนะเราไม่ได้เติมเซิร์ฟเนี่ยเราดู อาจจะถ่ายในมุมมืด นี่นะเนี่ยมีไม้บอสเนี่ย เอาเข้าไปเนี่ย มีเซิร์ฟนี้มันเป็นแนวยิง กับฟาร์ม เอาไปขายเอาของไปขายแค่นั้น ได้ตังค์เอากำไร กับการลงทุนเนี่ย ขนมเหมือนเดิมยาแดงนี่ทุกคนต้องรู้จักในยาแดง นี่นะ ถ้าใครอยากโหลดเล่นก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง คลิปชั่นเลย นี่นะมันก็ไม่มีอะไรละต่อไปอันต่อไปเลย อันนี้เป็นสุ่มกาชา โง่ๆหนึ่ง ก็มีพวกเนี่ยของที่เขาตามหากันอยู่เนี่ยแพงๆไปขายไปแลกอันนี้ก็ตามใจฉัน เนี่ยเดี๋ยวฉันจะลองไปเล่นเซิร์ฟนี่ดู เดี๋ยวฉันจะลองไปเล่นเซิร์ฟเวอร์หนึ่งดู เนี่ยเซิร์ฟเนี่ยมันก็มีให้เล่นน่ะเปิดได้เล่น10เซิร์ฟนะ เดี๋ยวเขาอาจจะพัฒนาไปเรื่อยๆว่าเซิร์ฟมันจะเป็นยังไง มันจะรอดหรือจะร่วงก็ ค่อยว่ากันใหม่ แต่ใครรู้มันก็ ช่วยเม้นหน่อยนะว่ามันอัดในนี้มันไม่ขึ้นอ่ะอัดในจอไม่ขึ้น ผมเลยต้องอัดแบบเนี้ยลำบากโทรศัพท์ตลอดเลยหาเรื่องจนได้ ไปปิดคลิปแล้วฝากกดติดตามให้ผมด้วยไปเจอกันที่หมา บายบาย ฟาร์มซอมบี้ต่อละ